สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าของเครื่อง Digital Panel Meter รุ่น CM-013 นะครับ ตัวนี้เป็น Load Cell Indicator นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าส่วนของค่า Parameter Edit Custom Menu นะครับ และการ Calibrate เครื่องนะครับ ก่อนการใช้งาน ครับ เรามารู้จักสำหรับโหมด Parameter Edit Custom Menu หรือการสร้างเมนูนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานที่หน้าเครื่องในโรงงานเลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการตั้งพารามิเตอร์ที่จำเป็นนะครับ โดยเรากด F ค้างไว้นะครับ เพื่อไปยังเมนูของการสร้างเมนูนะครับ เป็นสัญลักษณ์นี้ครับ โดยสำหรับการเลือกว่าเราจะใช้ค่าพารามิเตอร์ใดบ้างในการเป็นเมนูเหมือนเมนูลัดนะครับ ในส่วนของหมวดนี้กด F ครับเพื่อเข้าไปครับ มีทั้งหมด สิบ ค่าพารามิเตอร์นะครับ ที่เราสามารถตั้งได้ โดยหลักๆแล้วก็จะเลือกเป็นค่าพารามิเตอร์ที่เราต้องทำการเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เพราะว่าค่าพารามิเตอร์สำหรับเครื่อง CM-013 ตัวนี้มีค่าพารามิเตอร์เยอะมากนะครับ กดปุ่ม F ครับเพื่อเลือกค่าพารามิเตอร์ครับ ส่วนใหญ่หลักๆในการใช้งานนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่จำเป็นในการตั้งค่าบ่อยๆ ก็จะมีค่า alarm นะครับ เราก็จะตั้งเป็นค่า alarm หนึ่งนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่สองครับก็เป็น alarm สอง ค่าพารามิเตอร์ที่สามก็เป็น alarm สามนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่สี่ครับ อาจจะเลือกเป็นค่า hysteresis ก็ได้ครับหนึ่งนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่ห้าครับก็อาจเป็น hysteresis สองนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่หกครับเราก็จะเลือกเป็น hysteresis สามนะครับค่าพารามิเตอร์ที่เจ็ดนะครับ เราอาจจะเป็นเลือกเป็นค่า average นะครับ คือค่าที่ให้แสดงผลเฉลี่ยแล้วก็กด F เพื่อตกลงอย่างเงี้ยค่าพารามิเตอร์ค่าพารามิเตอร์ที่แปดนะครับ อาจจะเลือกเป็นโหมด output ก็ได้นะครับ ที่เก้าครับ ค่าพารามิเตอร์ที่สิบนะครับ ครับ เมื่อเราทำการตั้งค่าพารามิเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เรากดปุ่ม F ค้างไว้นะครับ เพื่อออกสู่หน้าจอปกตินะครับสำหรับการใช้งานตัวเมนูลัดนะครับ เราสามารถทำได้โดยกดปุ่ม F ค้างไว้นะครับ นี่ครับจะเป็นส่วนของค่าพารามิเตอร์ที่ตั้งไว้จะอยู่ในเมนูนี้นะครับ กดเข้าไปในโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์ที่หนึ่งคือ alarm นะครับ ที่สองก็เป็น alarm สอง ไล่ไปเรื่อยนะครับสำหรับที่ผมตั้งค่าไว้ตะกี้นี้นะครับ จะไล่ตามนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานพารามิเตอร์ที่จำเป็นที่ด้านหน้างานนะครับ ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าในโหมดอื่นๆ ให้ยุ่งยากนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของการ calibrate เครื่องนะครับสำหรับตัว CM ศูนย์ หนึ่ง สาม ในการใช้งานเริ่มต้นอาจจะต้องมีการตั้งค่า calibrate นะครับ เมื่อใช้งานเกี่ยวกับ Load Cell นะครับ โดยการ calibrate นะครับ จากหน้าจอปกตินะครับ เราสามารถเข้าไปทำการ calibrate ด้วยการกดปุ่ม F ค้างไว้ครับ จนปรากฏสัญลักษณ์หน้าจอ calibrate แบบนี้นะครับ calibrate ของตัว CM ศูนย์ หนึ่ง สาม จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือการ calibrate by load คือตั้งค่าน้ำหนักโดยใช้โหลดนะครับ สัญลักษณ์นี้ครับ และลูกศรเลื่อนขึ้นครับ จะเป็นการ calibrate by data นะครับ จะเป็นการตั้งค่าน้ำหนักโดยใส่ค่ามิลลิโวลต์เข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ผมจะสาธิตการตั้งค่าด้วยการ calibrate by load นะครับ ครับสำหรับการ calibrate by load นะครับ เราทำได้โดยกดปุ่ม F หนึ่งครั้งครับสำหรับค่าแรกนะครับ จะเป็นการตั้งค่าน้ำหนักที่จุดแรกนะครับ ให้เราใส่โหลดขนาดเริ่มต้นนะครับ โดยโหลดขนาดเริ่มต้นแนะนำให้เป็นพวกแท่นรับน้ำหนักนะครับนี่ครับ ใส่ที่ load cell นะครับ Load cell จะส่งค่าเข้ามานะครับ นี่จะเป็นค่ามิลลิโวลต์ในขณะที่ load cell รับแต่แท่นรับน้ำหนักนะครับ กดปุ่ม F ครับเพื่อตกลงยืนยันค่านะครับ ครับสำหรับพารามิเตอร์ตัวต่อไปครับ จะเป็นส่วนของตั้งค่าน้ำหนักที่จุดสุดท้ายนะครับ เราแนะนำให้ใส่เป็นน้ำหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ full load นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใส่น้ำหนักทั้งหมด สาม กิโลกรัมนะครับ โดยจะใส่ลูกตุ้มน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม สาม ลูกครับ Load cell จะส่งค่ามานะครับ หน่วยเป็นมิลลิโวลต์นะครับ เราทำการยืนยันค่านะครับ นี่คือจะออกมาสู่หน้าจอการแสดงผลหลักนะครับ ค่าก็จะโชว์เป็นค่าประมาณ สาม กิโลกรัมนะครับ ครับ แต่สำหรับในบางกรณีนะครับ ค่าที่แสดงผลมีค่าไม่ตรงอย่างนี้ เราสามารถทำการเช็คได้อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของค่า linear นะครับ เราสามารถทำการตั้งค่า linear ด้วยการกดปุ่ม F ค้างไว้นะครับ แล้วไปยังพารามิเตอร์ของค่า linear นะครับ สำหรับค่า linear นะครับ ในกรณีนี้ ผมใช้กราฟจะเป็นเส้นตรงนะครับ โดยเราจะกำหนดจุดเพียง สอง จุดนะครับ เข้าไปกำหนดจุดครับ พารามิเตอร์การกำหนดจุดนะครับ ผมกำหนดเป็น สอง นะครับ ซึ่งถ้าไม่เป็นเส้นตรงก็สามารถกำหนดได้เป็น สี่ แปด สิบหก หรือ สามสิบสอง นะครับ แล้วแต่กรณีนะครับ กดปุ่ม ตกลงนะครับ แล้วกลับไปยังเมนูก่อนหน้า กดปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นการ set point นะครับ กำหนดเป็น สอง จุด เราต้องเซตทั้งหมด สอง จุดนะครับ ปุ่ม F เพื่อเข้าไปนะครับสำหรับจุดแรกครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ให้ตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์ นะครับ กดปุ่มบันทึกค่าแล้วออกมานะครับ กดปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นครับ สำหรับค่าต่อมาครับ คือค่า ศูนย์ หนึ่ง ครับ เป็นจุดที่สองนะครับ ผมกำหนด สอง จุด ค่า ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นค่าสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ค่าน้ำหนักสูงสุดที่ผม calibrate ไว้ตะกี้นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ ออกไปยังหน้าจอปกติครับ ครับผมเรามาลองดูวิธีการแสดงผลของมันดูนะครับ ผมใส่ลูกตุ้ม หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ค่าที่แสดงผลนะครับ ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ต่อมาครับ ผมใส่ลูกที่สองนะครับ เป็น สอง กิโลกรัมครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ค่าสูงสุดที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้คือเพิ่มอีกลูกนะครับ เป็น สาม กิโลกรัมนะครับ ค่าของ หน้าจอ พี วี ที่แสดงผลก็จะเป็นค่า สาม กิโลกรัมนะครับ ครับผมสำหรับการตั้งค่าและวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง Digital Panel Meter มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูล เครื่อง Digital Panel Meter หรือสนใจสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานหรือปัญหาการใช้งานนะครับ สามารถสอบถามได้ที่บริษัท primus จำกัดได้โดยตรงนะครับ ขอบคุณครับ